สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้โห ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ โอ้โห นะครับ เอาอีกแล้วครับ มิจฉาชีพออกอาละวาดอีกแล้วนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ฝั่งอีดำนะครับ ได้เอาพระปลอมพระเกมาหลอกขายนะครับ ให้กับ เอฟ ซี นะครับ หน้าโง่ครับ นะ ตอนนี้ เอฟ ซี ครับนะ ตอนนี้ เอฟ ซี ครับ มีช่อง YouTube นะครับ หนึ่งช่อง เอฟ ซี ครับ เป็นช่องที่มีคุณภาพต่ำนะครับ เอาพระเกออกมาหลอกขายโดยอ้างนะครับ เอฟ ซี อ้างพระเกจิดังปลุกเสกนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงอาชญานิยายครับ นะครับทุกท่าน ไอ้ปรากฏนะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ปรากฏสร้างเรื่องอีกแล้วครับทุกท่านนะครับ ปรากฏนะครับ ได้เอาพระเกจิดังมาแอบอ้างนะครับ เอามาโพสต์นะครับ พระเหล่านี้ไปเอามาจากท่าพระจันทร์นะครับ พระเหล่านี้นะครับ ไปเอามาจาก อ่า แหล่งของปลอม เอามาองค์ละบาท สองบาทครับ นะ เอฟ ซี สังเกตดีๆครับ ถ้าพระนะครับ มันต้องมีบาร์ มันต้องมีบาร์โค้ด หรือว่ามันต้องมีโค้ดของเขานะครับ แต่นี่ครับ พระที่ไอ้ปรากฏเอามาหลอกขายกับแฟนๆนะครับ หรือ เอฟ ซี หน้าโง่นะครับ ไม่มีครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดเลยนะครับ มีแค่ตัวย่อ แล้วก็รหัสรุ่น มันโป๊ะแตก เอฟ ซี ครับ นะ มันโป๊ะแตก เอฟ ซี ครับ สุดท้ายครับ เอาพระปลอมมาขายครับทุกท่าน ขายองค์เท่าไหร่ดีครับ องค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกท่านครับ พระแบบนี้ครับ เขาเหมาถุงครับนะ เหมาเป็นกิโลครับ พระปลอมเหล่านี้เหมาถุงเป็นกิโล ไปก๊อปพระเขามา เอฟ ซี ครับ มันร้ายไหมครับ มันไปไปก๊อปพระจริงเขามานะครับ พระรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นของนะ เจ้าสัว ซึ่งเป็นของแท้สิที่เขาที่ภาพก็ไปเอาของเขามานะครับ สุดท้ายไปปลอมพระเขาอีกนะครับ เอฟ ซี ครับ เกิดความเสียหายหนักนะครับ ตอนนี้นะครับนะ นะครับ อืม นิทานครับ นิทานครับนะ เพราะฉะนั้น พระนี้นะครับ ผู้สร้างครับ เป็นหลวงปู่นะครับ ดอเด็กนะครับนะ ซึ่งเป็นพระเกจิดังนะครับ เออ นะครับ อืม แล้วก็มีพระ อ่า เหล่าเกจิดังหลายเกจิได้มา ได้มาปลุกเสกกัน แต่ที่สำคัญครับ ไอ้นี่ครับ เข้าข่ายหลอกลวงอีกแล้วครับ ฉ้อโกงอีกแล้วครับ ให้บูชาเพียงองค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ฝากถึงใหม่ชลวันตรวจสอบด่วนนะครับ ฝากใหม่ชลวันนะครับ ตรวจสอบด่วนนะครับ ผมได้ข่าวมาพระพระรุ่นนี้เขาแจกฟรีนะครับ หรือนะครับ พระรุ่นนี้ทีครับนะ มีปลอมอยู่แถวท่าพระจันทร์นะครับนะ เอาอีกแล้วครับ อาละวาดอีกแล้วครับนะ เอานี่คือการเข้ามาหากินครับ ว่าจากท่านี้เมื่อก่อนว่าคนอื่นขายของนะครับนะ ตัวเองก็ขายของเหมือนกันนะปี นะครับทุกท่าน อืม เอาแล้วครับทุกท่านครับ อาละวาดแล้วครับ วัตถุมงคลมาแล้วจ้า สมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับ ทรัพย์หมื่นล้านนะครับ เนื้อทองชนวนนะครับ ด้านหลังฝังมวลสารนะครับ ผงนะครับนะ เสน่ห์พันแปดนะครับ อุตตะกุดสาลิโกนะครับ เม็ดข้าว สารกวดนะครับ พลอยเสกเขี้ยวหนุหนุโมน พระสมเด็จรุ่นนี้ทางเราจองได้จำนวนจำกัดเพียงห้า ห้าสิบห้าองค์ ให้บูชาเพียงองค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้า เพราะความต้องการในการตลาดตอนนี้มีความต้องการเช่าบูชาจำนวนเยอะ โอ้โห เอาพระเกจิดังมาอ้างอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตอภจิหกหกคนนะครับหกองค์มาปลุกเสก เอฟ ซี ครับ เอาแล้วครับ งานนี้สะเทือนถึงลูกศิษย์ลูกหาครับ ตรวจสอบด่วนนะครับ ไอ้เฮียนี่เอาพระเกมาหลอกขายครับ โดยการเอาภาพของพระท่านมาแอบอ้างครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากคณะกรรมการแล้วก็ฝากลูกศิษย์นะครับ แล้วก็โฆษกทางวัดนะครับ ตรวจสอบช่อง ยูทูบ ช่องนี้ด่วนนะครับ งานนี้ครับทุกท่านครับ เอาอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวเองจะติดคุกในอนาคตเพราะโดนข้อหาปลอมแปลงเอกสารนะครับ แล้วก็ฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ลักทรัพย์นะครับ ก็ต้องหาเงินครับ ต้องหาเงินนะครับนะ เอาไปใช้ในคุกครับณตรงนี้ อืม อืม ชีวิตครับ อือหือ เอฟ ซี ครับ งานเข้าแล้วครับ อือหือ เป็นเรื่องเป็นราว เป็นข่าวใหญ่โตแล้วครับตอนนี้ครับ อือหือทำได้ไงครับท่าน ทำได้ไงครับ อือหือ ทำได้ไงครับ เอาอีกแล้วครับ เห็น เอฟ ซี เป็นเหยื่ออีกแล้วครับ ขบวนการนี้เข้ามาอยู่แล้วครับ ไปสังเกตดูนะครับ มันไม่มีบาร์ มันไม่มีโค้ดของ ของวัดวัดนั้นนะครับ รุ่นพระแต่ละรุ่นนะครับ มันจะมีโค้ดนะครับ แต่นี่ไม่มีโค้ดครับ ฝากตรวจสอบด้วยครับ น่าจะเป็นพระท่าพระจันทร์นะครับ ที่เขาขายกันที่เอามาขายกัน พระเกครับ อือหือ งานเข้าแล้วครับพี่ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับทุกท่านนะครับ อือหือ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตครับ ตอนนี้ครับทุกท่านครับนะ ก็ฝากผู้มีอำนาจตรวจสอบครับ ฝากใหม่คารวันครับ ตรวจสอบด่วนครับ ไอ้เหี้ยนี่หากินแบบนี้อีกแล้วครับ อืม มันไม่มีบาร์โค้ดอ่ะมันไม่มีโค้ดอ่ะ พระไม่มีโค้ดแล้วโอ้โหแล้วเป็นพระสมเด็จด้วยโอ้โหตาเต็มเลยครับท่าพระจันทร์เต็มเลยพี่น้อง ท่าพระจันทร์เต็มเลยครับ อืม งานเข้าแล้วครับ เอฟ ซี ตกเป็นเหยื่ออีกแล้วครับ ทุกคน อือไปเอางานงานเก๋มาโอ้โหตาเดี๋ยวพี่น้อง ฝากครับฝากใหม่คารวันนะครับตรวจสอบด่วนนะครับ อืม อืม แบบนี้ไม่ได้นะครับฝากใหม่คารวันนะครับ เอาพระสมรงสมเด็จมาอ้างด้วยมันเสียนะครับเดี๋ยว เรื่องนี้ต้องตรวจสอบครับต้องตรวจสอบ อืม ตอนนี้ เอฟ ซี ดำตกเป็นเหยื่อครับผมบอกเลยว่า เอฟ ซี ดำตกเป็นเหยื่อนะครับ อือหือชีวิตครับ มึงหากินแบบนี้แหละครับ หืม อ๋อต้องใช้เงินมาตัวเองอืม คดีร้อยเอ็ดคดีร้อยเอ็ดต้องใช้เงินประกันตัวเองนะครับ อืม โป๊แตกครับ โป๊แตกครับ ท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์นะครับสั่งจองและเช่าบูชาพระสมเด็จนะครับ ได้ที่ ฝากฝากด้วยครับ ฝากผู้มีอำนาจนะครับนี่ครับยูทูบเบอร์ของอีดำครับหาแดกกับพระเอาพระเอาเจ้ามาอาหากินแบบนี้ครับ